ครับเพื่อนๆครับพบกับวังคำ แฟมิลี่ครับวันนี้มาชมนะครับ โอ้โหโรงเพาะเห็ดนะครับโรงทำเชื้อเห็ด สุดยอดนะครับ เดี๋ยวไปดูครับว่าเยอะขนาดไหนเสร็จแล้วไปดูเห็ดในเล้าที่สมบูรณ์แล้ว นะครับ ในโรงเพาะที่ออกทุกวันนะครับ ที่โรงเรียนเรามีแค่โรงเล็ก ๆ นะครับ ที่นี่คือต้นตำรับนะครับ ใหญ่มากๆเลย ท่านเห็นอยู่นี่เป็น เห็ดเห็ดเห็ดบดใช่ไหมตอนนี้เห็ดขาว นี่เห็ดขาวครับผม โอ้โหดูนี่ครับ กี่ถุงนี่ครับ ยาวเหยียดไปถึงนู่นเลยครับ อ่าส่วนด้านซ้ายนี่เป็นเห็ดนางรมนะครับ ซึ่ง ทำใหม่ๆ ตอนนี้เชื้อเพิ่งจะเริ่มเดินนะครับ ประมาณวันที่สิบห้านะครับ ถึงจะ เอาไปลงเรือนข้างนอกได้ ตอนนี้เชื้อเพิ่งจะเริ่มเดิน จะเห็นได้ว่านี่ครับเพิ่งจะมีสีขาวๆนิดเดียวนะครับ ตรงนี้ ต้องให้มันเต็มมาขนาดนี้ครับ เต็มหรือประมาณนี้ นะครับ ถึงจะเอาไปใส่ในโรงเพาะเปิดปากถุงเก็บได้นะครับ ตัวนี้เป็นเห็ดขาวนะครับนี่เห็ดขาวเนี่ย เชื้อเดินเกือบเต็มแล้วครับ เกือบเต็มแล้ว นี่ครับโอ้ยถุงแตกครับ ออกด้านข้างครับเห็ดขาว ยอดเลยครับนี่ถุงมันแตกนะมันออกด้านข้างนี่ ยอดเยี่ยมเลยครับ อืม นี่ครับ ครับดูครับฟาร์มเห็ด เยอะมากๆเลย เยอะมากๆ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับ ว่ามืออาชีพนั้น ครับ ทางไหนครับ อ๋อ นี่ นี่ครับ เห็ดนางรม โอ้โห นี่ครับ รดน้ำจนชุ่มเลยนะครับ นี่ครับ ออกเต็มเลยครับ โอ้ นี่คือเก็บไปนานๆจนถุงมันเหี่ยว เหี่ยว เหี่ยว มันก็ยังออกอยู่เหมือนเดิม นะครับ แสดงว่าที่โรงเรียนเราเนี่ย ก็ยังเก็บได้อีกนานนะครับ เพราะถุงยังไม่เหี่ยวเลย นี่นี่ ยังออกเต็มอยู่นะครับ เทคนิคก็คือเก็บเสร็จแล้วต้องเอาช้อนคว้านปากถุงตลอดทุกครั้งนะครับ เมื่อกี้ถามเจ้าของไว้แล้ว ก็เป็นการกระตุ้นเชื้อให้มันออกใหม่เรื่อยๆ แต่เฮาผัดมีแต่ฮักเอาฮักเอาซื่อๆนี่ครับผม โอ้ยอดเยี่ยมเลยครับ ออกตลอด ได้เก็บวันละร้อยสองร้อยโลนะครับ เพราะฟาร์มเพิ่นมันใหญ่มากๆ นี่ครับรดน้ำให้ชุ่มเลยตรงนี้ นี่ครับ ดอกก็ประมาณเหมือนๆกันกับที่โรงเรียน นะครับ ไปดูอีกครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับดูออก มีเจ้าหน้าที่เก็บเยอะนะครับ ฟาร์มมืออาชีพแล้ว ดูครับไปถึงนู่นเลย ทำธุรกิจนะครับได้ตังค์เยอะแบบนี้ นี่ครับ แน่นอนแล้วก็นอนแน่มากเลยจนชุ่มจนเละเลยนะครับ แต่เราก็ แอบๆเข้ามาดู ได้รับอนุญาตจากคนนี่ตัวนี้ยังเชื้อยังใหม่เหมือนกับที่โรงเรียนเลย นี่ครับ ถุงยังเต็มอยู่ครับตัวนี้ นี่ครับ อือหือ ดอกงามๆเลยครับดอกงามๆเลยเชื้อเต็มถุงเลย อู้นครับมองเข้าไปข้างใน ออกเยอะมากครับ อุณหภูมิเหมาะสมมันก็ออก ดอกก็งามนะครับนี่ดอกใหญ่ดี นี่ครับ อืม โอ้โหนี่ครับนี่ครับ นี่ครับเพื่อน สะออนบ่ครับสะออนบ่ อือหือเอาไปทำแหนมเห็ดขายเนาะ นะครับ แปรรูปอาหาร นี่ดอกงามๆเลยใหญ่ๆเลย ตุ๊ดๆๆๆเลยครับ เชื้อ อาหารดีมากเลยนะครับผม ออก ภูมิเหมาะสมคนเรานี่เก่งจริงครับมนุษย์เรานี่ นะครับ อู้นไกลๆนะครับ ออกเป็นแถวเลยตัวนี้เชื้อยังใหม่เก็บได้อีกนานครับตัวนี้ อีกหลายเดือนอีกหลายเดือนเหมือนเหมือนกับที่โรงเรียนเลย นะครับเพื่อนๆ อันนี้โรงที่สามนะครับ สุดยอดเลยโรงนี้ ใหม่ๆเลยครับเดี๋ยวไปดูโรงที่สี่ต่อครับนี่ครับตรงนี้เห็ดขาวนะครับ เห็ดขาวที่เชื้อเต็มที่อีกแล้วนะครับ เอามาวางใหม่ตอนนี้กำลังเปิดฝามันบ่ ยังไม่เปิดเนาะ โอ้เรียงเต็มก่อนเนาะ อันนี้ ครับ ไอไอปูนขาวนี่เอาโรยบ่ครับ
ถ้าจะใช่ค่ะ
โรยพื้น
เพื่ออะไรครับปูนขาวเนี่ย
ฆ่าเชื้อ
โอ้ปูนขาวฆ่าเชื้อ โอ้โรงหนึ่งนี่ก็ได้หลายพันก้อนนี่เนาะ
หกพัน
หกพันก้อน
หกพันก้อนมาโรงนี่นะ
ค่ะ
โอ
แถบละแถบละสามพัน
้ แถวละสามพันครับผม
เขาเรียกเป็นคอก
โอ้เป็นคอกบ่ คอกละสามพันนี่ครับ
คอกละหกพัน
คอกละหกพันนานาเขาทำสุดยอดเลยเอานี่ออกดอกแล้วโอ้ดีโชคดี
ได้แล้ว
นี่ครับดอกเห็ดขาวนี่โอ้จับได้บ่จับได้
ได้จับได้ดึงออกได้
อืมดึงออกก็ได้
ดึงออกก็ได้
เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมจะดึงสาธิตนะครับเพื่อน
เออ
โอ้นี่ได้แล้ว นี่ครับเห็ดขาวดอกใหญ่ครับ ซุปใส่เขียดตรงนี้เนาะ
ได้อยู่นะ
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเรือนที่โรงที่เปิดแล้วเนาะ
ไปเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวเดี๋ยวพาไป
เพื่อนเดี๋ยวจะไปคุณยายจะพาไปดูนะครับ โรงที่เห็ดขาวเปิดปากถุงเรียบร้อย ตอนนี้เก็บเห็ดได้อยู่ เก็บไปบ้างแล้วใช่ไหม
เก็บแล้วเดี๋ยวตอนเย็นสี่โมงก็จะเก็บอีกทีนึง
ตอนเย็นเก็บอีกโอ้ยอดเยี่ยมเลย ไปเบิ้งครับพี่น้องไปเบิ้ง ปึ๊บอ๋อ มาเลยครับตอนนี้ เป็นเห็ดขาวใช่ไหมเห็ดขาวต้องใช้ผ้าดำคลุมเนาะ
ค่ะ
นี่ข้อแตกต่างจนเห็ดนางรมนางฟ้าเนี่ย
อันนี้อันนี้อันนี้เปิดแล้วอันนี้กำลังออก
เปิดแล้วใช่ไหม โอ้
อันนี้ออก อันนี้ก็อันนี้มันตอสองละ
สุดยอดเลยครับ อ่าอ่าต่อสองแล้วบ่เนี่ย อ๋อเห็ดขาวนี่ต้องปาดเหลือตีนไว้เนาะ นี่ครับเทคนิคจะไม่เหมือนกับเห็ด นางรมเนาะอันนั้นดึงออกมาเลยเนาะ
ค่ะนางรมดึงดึงดึงจุกอ้อกแล้วเอาคอไว้
โอ ดึงจุกออก ครับ อันนี้เห็ดขาวนี่ตัดนะครับนี่ ตัดเหลือเหลือเหลือตีนมันไว้พี่น้องเอ้ยพูดออกคักออกแน่ครับ โอ้เห็ดขาว คักขนาด นี่แล้วเขาเอาไปกองขายด้วยเนาะกับผักหวานเนาะ แล้วดูเหมือนว่าจะปาดถุงพร้อมเนาะนี่เนาะ
อันนี้อันนี้เราก็เข้าเข้ามาได้เหมือนกับตัวเมื่อกี้นี่นะ ถ้าเกิดเราเอาเข้าไปแบบเมื่อกี้นี้ใช่ไหมคะ
ครับ
เอาเอาเราเข้าไปแล้วก็ปิดไว้หนึ่งวัน
อ่าอ่าอ่า
หนึ่งคืน แล้วก็มาเอาเอาสำลีออก
ครับปิดไว้หนึ่งวันหนึ่งคืนเอาสำลีออก
ค่ะ ค่ะเอาสำลีออกเพื่อให้เชื้อมันเดิน เพราะมันเข้าอยู่ในที่อบนี่มันจะมันจะเดินมันเชื้อมันก็จะขาด
อ่าอ่า เดินได้ดี อ่าอ่า
แล้วก็พอเราเปิดสำลีเปิดสำลีเสร็จปุ๊บ แล้วก็วันรุ่งขึ้นก็มาถอดคอ
ครับผมถอดคอก็คือนี่ใช่ไหม
ถอดคอ ไม่ไม่ค่ะ ถอดถอดคอถอดถอดคอออกดึงออก
เอาปอกออกอ๋อ
ค่ะ แล้วก็ปิดไว้ แล้วก็อีกวันรุ่งขึ้นถึงจะมาตัดถุง
ครับ อ๋ออีกวันนึงก็ไปปลูกมันมีกำหนดการเวลามันอยู่
ค่ะตัดถุงแล้วมันก็มันก็จะเดินเชื้อมันก็จะผุดออกละ
ครับผม
ค่ะ เชื้อมันก็จะต้องออกเริ่มออก
อ๋อสุดยอดเลยครับผม ดูครับเบิ้งกลุ่มนี่ครับเป็นเศร้าดอกคุณเอามานี่
<laughs> ค่ะ
พี่น้องคักขนาดเลย
นี่ไอ้ไอ้นี่ก้อนก้อนหนึ่งถ้ามันออกเต็มก็เต็มเลยเห็นไหมนี่เป็นก้อนแค่ก้อนก้อนนี่มันก็ออกมาเนี่ย
ครับผม อ่าอ่าอ่า นี่ครับดูแต่ละก้อน
ค่ะ
โอ้โหมาเด้อพี่น้องได้ใครอยากได้ พันธุ์ดีๆนะครับก้อนเห็ดงามๆต้องมาที่
ค่ะ อันนี้เราพร้อมเปิดถ้าไม่เชื้อไม่เดินเราไม่เปิด
ฟาร์มเปิด
เราไม่ขาย
ครับผม อ๋ออ๋อ ต้องเชื้อเดินคือซื้อไปแล้วไม่ผิดหวัง
ค่ะ
นะครับต้องมาที่นี่บ้านน้อยโพสีบ่บ้านน้อยจอมศรีบ่
ไอ้บัตไอ้ไอ้นี่หมู่ห้า
หมู่ห้า
ทัศกรฟาร์มเห็ด
ทัศกรฟาร์มเห็ดนะครับเพื่อนๆอยู่ริมเมืองสกลครับไม่ไกลครับหน้าเยื้องหน้าค่ายทหารมา
อยู่อำเภออยู่ตำบลฮางโฮ
ตำบลหางโฮงนะครับผม โอ้โหเห็นแล้วสะอ่อนพี่น้องเอ้ย สะอ่อนแห้งครับ ดูนะเห็ดขาว อุณหภูมิก็อบอบอ้าวๆหน่อยนะครับก็เหมาะสม
แต่ว่าเห็ดนี้ถ้าเกิดอุณหภูมิมันถ้ามันร้อนมากเราก็เปิด
อืมเปิดได้
เปิดเพราะว่าขามันจะยาวแล้วสังเกตขามันตอนที่เรามามาเก็บเนี่ยเนี่ยเงี้ยเนี่ยมันร้อนใช่ไหม
ครับ ครับ
ถ้าร้อนเราก็จะเปิด เปิด
ให้ระบายหน่อย
ค่ะระบาย
อ่า
ค่ะ
ถ้าร้อนมากนี่ขาจะยาว
ค่ะ ขาจะยาว
เออ
แต่ถ้าหนาวจะจัดถ้าขาสั้น
ขาสั้นอีก
ค่ะ
ไม่เป็นราคาอีก
มันมันเป็นอยู่ค่ะ แต่ทีนี้คือมันจะเก็บยากไง
อ่าอ่า ครับผม
แล้วก็ต้องระบายให้มันอากาศมันถ้าอากาศหนาวจัดแล้วก็เอาผ้ายางลงให้มันไม่ให้มันมิดให้มันมิดชิด
อืมจำหน่ายจำหน่ายเหรอกิโลเท่าไหร่
รับรับจากฟาร์มละแปดสิบ
อ่าจากฟาร์มแปดสิบนะครับพ่อค้าก็ไปขายไปบวกเอา
ค่ะ
ครับผมสุดยอดเลย โอ้โห น้ำนี่ไม่ต้องลดแฉะเหมือนกับเห็ดนางรมแม่นปะ
มันก็ลดเหมือนกันเพราะว่าอันนี้แต่อันนี้มัน
อ๋อเหมือนกัน มันมันเนินเนาะ ตัวนี้มันเนินมันไม่ขัง
มันไม่มันไม่ขัง
ลดปากถุงเลยใช่ไหมนี่เห็ดขาวนี่ โอ้ยอดเยี่ยมเลยครับผม ขอบคุณมากแม่ขอบคุณมากๆผู้ให้ความรู้นะครับผู้ ครับผู้มีความชำนาญนะครับ ในการปลูกเห็ดขาวปลูกเห็ดนางรมทุกอย่างเลย ยอดเยี่ยมเลยครับผม อือหือ นี่ครับเห็ดขาวล้วนๆนะครับเพื่อนๆครับอีหลี นะครับแต่ละถุงเนี่ย อู้สนุกกินเลยครับแบบนี้ ได้จักร้อยก้อนมาอยู่เฮือนสนุกกินเลย แกงนะครับอันนี้ทำเป็นธุรกิจนะครับอันนี้เป็น ส่งพ่อค้าแม่ค้า ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม พูดนะ กำลังแตกออกจะเห็นได้ว่าเวลาตัดนี่จะเหลือนะครับ จะเหลือโคนมันไว้เห็ดขาว ส่วนเห็ดอันนั้นก็จะดึงออกมาเลยนะ อืม คักอีหลีครับพี่น้อง ยอดเยี่ยมเลยครับ สุดยอดเลยกลุ่มนี้ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปพร้อมกับกลุ่มเห็ดขาวนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามwangkham แฟมิลี่ด้วยนะครับโอ้เห็นของคักๆก็อยากให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมน้ำนะครับ วิธีปลูกนะครับคุณแม่ก็แนะนำไปแล้วนะครับ ซื้อก้อนไม่แพงนะครับก้อนละสิบ นะครับเอาไปจำหน่ายได้เลย ไปปลูกไปเพาะไปจำหน่ายทำโรงเรือนง่ายๆนะครับคุณด้วยพลาสติกดำ ง่ายโอเคครับเห็ดขาวครับราคาดีครับขายส่งตลาดแปดสิบบาท